สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อี พี นี้นะคะ เราจะมาบุกสำนักงานนะคะ แผนกครอบครัวสังฆมณฑลจันทบุรีนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ มาดูว่าสำนักงานแผนกครอบครัวนะคะ เป็นยังไงบ้าง ลองมาชมกันค่ะโควิดทำงานอะไรบ้างเหรอคะ ก็ช่วงนี้ก็มีคนถามนะคะว่า เอ๊ะ ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้เนี่ย แผนกครอบครัวเนี่ยทำงานอะไร ในเมื่อเราไม่ได้จัดกิจกรรมหรือว่ามีงานสัมมนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่สำนักงานนะคะ ตอนนี้ทำอะไรบ้าง มาดูค่ะ ช่วงนี้ก็ทำสิ่งนี้อยู่เลยค่ะ คีย์ข้อมูลนะคะ คีย์ข้อมูลงานวิจัยนะคะ แบบประเมินผลนะคะ บางท่านก็อาจจะได้เห็นหน้าค่าตาเอกสารนี้แล้วเนาะ มีทั้งหมด ห้าร้อย ฉบับนะคะ เป็นการประเมินผลการทำงานของแผนกครอบครัวนะคะ ก็เป็นการพัฒนาปรับปรุงนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกค่ะ ที่ทางสำนักงานก็ได้ ดำเนินการแล้วก็อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ มีทั้งสื่อออนไลน์นะคะ โดยแกนนำ Young Seed แล้วก็ทีมงานผู้ปฏิบัติงานประจำนะคะ ก็ติดตามได้ค่ะที่เพจ Facebook นะคะ แผนกครอบครัวสังฆมณฑลจันทบุรีนะคะ แล้วก็ มีตอนนี้ก็มี YouTube นะคะ ยังไงก็กดติดตามได้นะคะ บอสบอกไม่รีบนะคะ ค่อยๆทำค่ะ แต่ต้องเสร็จ ทางกองเนี่ยนะคะ
ทางกองเนี่ยนะคะ
ยังไม่จบนะคะ มีต่อค่ะ ติดตามดูนะคะ มีอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่กำลังจะไปทำนะคะ ในวันหยุด มาดูกันว่าภารกิจนั้นคืออะไรค่ะ ไปค่ะสวัสดีค่ะ มาพระคุณเจ้า กดอันนี้ก่อน
อะไรเนี่ย ผู้ติดเชื้อเหรอ
ใช่ พระคุณเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โนไทยวิดีโออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
Okay.
พระคุณเจ้าคะวันนี้มาตัดผมใช่ไหมคะ
เออ
ช่างตัดผมเป็นยังไงมั่งคะ
เออ
<laughs> ช่างตัดผมเป็นยังไงมั่งคะ
เออ
โอเคไหมคะกับช่างตัดผม
ตัดแล้วหล่อขึ้นตัดแล้วหล่อขึ้น
ตัด <laughs> ตัดแล้วหล่อขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คุณพระคุณเจ้านะคะ ก็เป็น
พอดำ
ลูกค้า วี ไอ พี นะคะ
พอดำก็ชมด้วยนะเออ
<laughs>
เออตัดผมหล่อ
ชมชมว่าตัดผมหล่อโอเคค่ะ
ผมหล่อ
พระคุณเจ้าคะตอนนี้ก็แบบเอ่อพระคุณเจ้าก็บวชมาครบหกสิบสองปีแล้วใช่ไหมคะ
หกสิบสอง
อ่ะหกสิบสองปีพระคุณเจ้าจะพูดอะไรหน่อยไหมคะ
วันยี่สิบเก้าฮะ
จะพูดอะไรหน่อยไหมคะ
อ๋อให้ใครพูดให้ใคร
<laughs> พูดให้พูดให้กับอ่าแผนกครอบครัวนะคะ
อ๋อให้ชีวิตครอบครัวเหรอ
ค่ะ
เออก็สนใจ นะสชค เป็นต้นของสังฆมณฑลจันทบุรี ก็มี เปิ้ลทำงานเป็นเลขา
<laughs>
พ่อเฉลิม ก็ทำกันมาเรื่อย ก็ได้ข่าวว่ามีคณะกรรมการ เข้ม เข้มแข็ง
ค่ะ
ที่ไปช่วยจัด
ตอนนี้เป็นคุณพ่อภูวนาถนะคะ
จัดสัมมนาเออ
พ่อภูวนาถแน่นหนาค่ะ
เออก็มีใครอ่ะ ใครที่อยู่อยู่คุ้มที่อะไร
อ๋อ คุณวันชัยค่ะ
เออชัยใช่ไหม
ค่ะ
ที่ไปช่วยอบรม
ค่ะ
ที่ต่างๆก็
ค่ะ
ผมเกียรติเป็นสี นะ
เป็นเกียรติเป็นสี
เกียรติเป็นสีสังฆมณฑลด้วย
<laughs> สังฆมณฑลนะคะ
อืม ก็ขอพระอวยพรทุกคนนะ
ค่ะ
เพราะเรื่องครอบครัวสำคัญ
ค่ะ
เพราะครอบครัวเป็นพื้นฐานของสังคม
ค่ะ
ทำไปให้ให้ครอบครัวมีความรัก
ขอบคุณ
แต่ไม่หย่า ไม่ ไม่หย่ากันอยู่กันด้วยความรักความเป็นหนึ่งเดียวเข้าใจ ซึ่งกันและกัน มีครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ก็จะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ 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 ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เออ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็ยังไงก็ช่วงวิกฤตนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ และยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ